พูดถึงจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ สิ่งแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงก็ต้องเป็นพระธาตุช่อแฮเลยใช่ไหมครับ ที่นี่เป็นเหมือนหัวใจของเมืองแพร่เลยก็ว่าได้ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีตำนานที่สืบทอดกันมาเป็นพันๆปีเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวแห่งศรัทธานี้ไปพร้อมๆกันครับ เอ๊ะแล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า ชื่อช่อแฮเนี่ยมันมาจากไหนคำตอบเนี่ยจริงๆแล้วเรียบง่ายแต่มีความหมายสวยงามมากเลยนะครับคำว่าช่อแฮเนี่ยเขาหมายถึงธงสามเหลี่ยมที่ทำจากผ้าแพรครับ สมัยก่อนเขาก็จะใช้ประดับประดาในงานมงคลต่างๆ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญ แล้วก็ความงดงามของสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่ชื่อเลยทีเดียว เอาละครับสำหรับเส้นทางเรื่องราวของเราในวันนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น สี่ ช่วงหลักๆ ด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มกันที่พุทธทำนาย ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของตำนานทั้งหมดเลย จากนั้นไปดูกันต่อที่การสถาปนาอันศักดิ์สิทธิ์ตอนที่คำทำนายกลายเป็นจริงขึ้นมา แล้วก็มาถึงการบูรณะครั้งสำคัญ โดยกษัตริย์และครูบาองค์สำคัญ และปิดท้ายด้วยการมาดูกันว่า พระธาตุช่อแฮในฐานะมรดกล้านนานั้นเป็นยังไงในปัจจุบันครับ โอเคครับ เรามาย้อนเวลากลับไปกันเลย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะครับ ที่ดอยแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าโกสิยธชักบรรพตที่นี่แหละครับ คือจุดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงมีพุทธทำนายถึงเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คือในช่วงพรรษาที่ ยี่สิบห้า หลังการตรัสรู้นะครับ พระพุทธองค์ก็ทรงเล็งเห็นแล้วว่าจะต้องปรินิพพานในอนาคต ด้วยความเมตตากรุณาท่านก็เลยมีพระประสงค์ ที่จะมอบสิ่งแทนพระองค์เอาไว้ ให้ผู้คนได้สักการะบูชากันสืบไป ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ พระบรมสารีริกธาตุของพระองค์เองครับ และที่ดอยแห่งนี้นะครับ พระองค์ได้พบกับขุนลัวคนหนึ่งชื่อว่าอ้ายก๊อม ตอนนั้นเนี่ยเขานั่งกันอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีผลไม้หน้าตาแปลกๆ ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาเชื่อกันว่าเป็นผลไม้บ้า กินแล้วจะเสียสติ แต่พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นเลยครับว่า ผลไม้นั่นน่ะไม่ได้เป็นอันตราย แถมยังกินได้อีกด้วย และนี่แหละครับคือไฮไลท์ของตำนานเลย พระพุทธองค์ได้ตรัสพยากรณ์ไว้กับไอ้ก๊อมว่า ดูก่อนไอ้ก๊อม ที่นี่เป็นที่รมณียสถาน เมื่อเราตถาคตนิพพานไปแล้ว ให้เอาพระธาตุข้อศอกข้างซ้ายมาบรรจุไว้ที่นี้ โอ้โหคำพยากรณ์นี้เองครับที่กลายมาเป็นรากฐานสำคัญของพระธาตุช่อแฮจนถึงทุกวันนี้ แล้วเพื่อเป็นการยืนยันคำทำนายนะครับ พระองค์ก็ได้มอบของขวัญไว้ สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยเป็นของขวัญสำหรับปัจจุบันเลย ก็คือพระเกศาธาตุที่มอบให้ไอ้ก๊อมเอาไปบรรจุไว้ในถ้ำก่อน ส่วนอย่างที่สองเนี่ยเป็นเหมือนคำมั่นสัญญาสำหรับอนาคตครับว่า พระธาตุข้อศอกซ้ายจะถูกนำมาประดิษฐานที่นี่ในภายภาคหน้าแน่นอน เอาละครับจากคำทำนายในอดีต คราวนี้เราจะวาร์ปข้ามเวลากันไปหลายร้อยปีข้างหน้าเลย เพื่อไปดูกันว่าคำมั่นสัญญาที่พระพุทธองค์ได้ให้ไว้เนี่ยมันกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ยังไง เวลาผ่านไปนานมากครับ นานถึง สองร้อยสิบแปด ปี หลังการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเลยทีเดียว ซึ่งในช่วงเวลานี้เองนะครับคำทำนายนั้นก็ยังไม่ได้หายไปไหน ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่ชาวลัวะ เหมือนกับว่าทุกคนกำลังรอคอยวันที่คำทำนายนั้นจะกลายเป็นความจริง แล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็เกิดขึ้นครับในรัชสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ต้องบอกว่าพลิกจากบทบาทนักรบ มาเป็นองค์อุปถัมภกรที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ พระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะสร้างเจดีย์ให้ได้ถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไปทั่วทุกสารทิศครับ และแล้วนะครับช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงจริง ๆ พระธาตุข้อศอกซ้ายเนี่ยได้เสด็จมาโดยปาฏิหาริย์แล้วก็ได้รับการอัญเชิญมาประดิษฐานที่ดอยโกสิยทัชชักบัมปพตแห่งนี้ ตามพุทธทำนายเป๊ะๆเลย โดยพิธีในครั้งนั้นนะครับ ยิ่งใหญ่มาก มีทั้งพระอรหันต์เจ็ดองค์ แล้วก็พญาเจ้าเมืองอีก ห้า องค์ มาร่วมเป็นประธานในพิธี ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงการรวมพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับทำจากฝั่งศาสนาจักรแล้วก็อาณาจักรเลย แต่ว่าการสถาปนานี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าองค์พระธาตุเนี่ยยังคงได้รับการดูแลแล้วก็บูรณะโดยบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อีกหลายต่อหลายครั้งเลย ซึ่งการบูรณะแต่ละครั้งก็ได้ทิ้งร่องรอยแห่งยุคสมัยเอาไว้บนองค์พระธาตุแห่งนี้ด้วย ไทม์ไลน์นี้จะช่วยให้เราเห็นภาพการเดินทางที่ยาวนานของพระธาตุช่อแฮได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นในยุคพุทธกาลเลย แล้วก็การสถาปนาในยุคพระเจ้าอโศก จนมาถึงการบูรณะครั้งใหญ่ๆ โดยบุคคลสำคัญสองท่าน คือพญาลิไทกษัตริย์แห่งสุโขทัยและล้านนา แล้วก็อีกท่านคือ ครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาที่เราคุ้นเคยกันดี การบูรณะครั้งสำคัญครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ครับ โดยพระมหาธรรมราชาที่ หนึ่ง หรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อพญาลิไท กษัตริย์ผู้ทรงธรรมแห่งอาณาจักรสุโขทัย พระองค์ได้เสด็จมาถึงเมืองแพร่เพื่อบูรณะองค์พระธาตุเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นเลยว่า ความสำคัญของพระธาตุช่อแฮในตอนนั้นเนี่ยมันแผ่ขยายไปไกลเกินกว่าแค่ในเมืองแพร่แล้ว แล้วก็มีเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กๆ น้อยๆที่น่าสนใจมากจากการเดินทางครั้งนี้ด้วยนะครับ เขาเล่ากันว่าตอนขากลับเนี่ยช้างทรงของพญาลิไทเกิดล้มลงทำให้ต้องถ่ายเทสิ่งของไปไว้ที่ช้างเชือกอื่น แล้วสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็เลยถูกเรียกว่าบ้านกว้านช้างหมูบ ซึ่งปัจจุบันก็เพี้ยนมาเป็นบ้านกว้างช้างหมูบในเขตอำเภอสูงเม่นไงครับ เอาละครับ มาถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเลย ซึ่งทำให้พระธาตุช่อแฮมีรูปโฉมอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ ก็คือในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา ได้มาเป็นประธานในการบูรณะครั้งใหญ่เลยครับ ท่านได้ให้พอกปูนทับองค์พระธาตุเดิม ที่ตอนนั้นหุ้มด้วยทองจังโกเอาไว้ทำให้องค์พระธาตุมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็สง่างามขึ้นอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ สำหรับความสูงขององค์พระธาตุหลังการบูรณะครั้งนั้นนะครับ โอ้โห สูงถึง สิบหก วา สอง ศอก หรือถ้าเทียบง่ายๆ ก็ประมาณ สามสิบสาม เมตรเลยทีเดียวครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้องค์พระธาตุดูโดดเด่นมากจริงๆ แล้วก็มองเห็นได้จากระยะไกลเลย ส่วนฐานที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ขยายกว้างขึ้นเหมือนกันครับ เป็นด้านละ ห้า วา สอง ศอก สิบสอง นิ้ว หรือประมาณ สิบเอ็ด เมตร คือการขยายฐานเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้องค์พระธาตุมีความมั่นคงแข็งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยเสริมให้รูปทรงโดยรวมดูสง่างาม สมส่วนมากยิ่งขึ้นด้วยครับ หลังจากที่เราเดินทางผ่านกาลเวลามาเป็นพันๆปีแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในปัจจุบัน พระธาตุช่อแฮมีความสำคัญแล้วก็มีความหมายต่อผู้คนยังไงบ้าง ถ้าจะพูดถึงทุกวันนี้เนี่ยพระธาตุช่อแฮไม่ได้เป็นแค่โบราณสถานนะครับ แต่เป็นเหมือนหัวใจของชาวแพร่จริง ๆ เลย ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ แล้วในทุกๆ ปีนะครับ ก็จะมีงานประเพณีนมัสการที่ยิ่งใหญ่มาก ซึ่งดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกสารทิศให้เดินทางมาสักการะกัน นี่แหละครับที่ทำให้พระธาตุช่อแฮยังคงเป็นศูนย์รวมศรัทธาที่มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ พระธาตุช่อแฮยังมีความสำคัญตามความเชื่อแบบล้านนาโบราณด้วย คือเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีขาล หรือว่าปีเสือนั่นเองครับ นี่ก็เลยทำให้ผู้ที่เกิดในปีนี้ หรือว่าใครก็ตามที่มีความศรัทธาเนี่ย ต่างก็มีความปรารถนาที่จะต้องมาสักการะให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ จากคำทำนายเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน จนกลายมาเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนในปัจจุบัน เรื่องราวของพระธาตุช่อแฮเนี่ยแสดงให้เราเห็นถึงพลังของศรัทธาจริง ๆ นะครับ ที่มันสามารถยืนหยัดผ่านกาลเวลามาได้ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องกลับไปขบคิดกันต่อว่า มรดกแห่งศรัทธาแบบนี้เนี่ยมันมีพลังในการหล่อหลอมวิถีชีวิต แล้วก็ตัวตนของเราได้ยังไงบ้าง